ร่วมรัฐบาลนะคะทุกๆพรรคก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะคะเราก็เล็งเห็นถึง เรื่องของปัญหาหรือเรื่องของวิกฤตต่างๆที่ประเทศเรากำลังประสบอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมาในเรื่องของการเยียวยาต่างๆนะคะซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็ออกมาแล้วนะคะว่าดูแลแน่นอนนะคะทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะแล้วรัฐบาลก็จะดูในเรื่องของการยกเว้นกฎเกณฑ์ต่างๆด้วยเพื่อจะสามารถช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาค่ะ และที่สำคัญก็ยังมีเรื่องของ tariff เรื่องของภาษีเรื่องของอเมริกานะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการประชุมกัน บ่ายนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะ แจ้งอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวาระต่างๆที่ได้สรุปร่วมกันก็เล็งเห็นถึง เรื่องของวิกฤตต่างๆอย่างที่แจ้งไปนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คงจะรอได้นะคะแล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็ต้องรีบในการแก้ปัญหาก่อนนะคะก็พรรคร่วมก็ได้คุยกันหมดแล้วนะคะว่าจะดำเนินการยังไงต่อกันบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเห็นตรงกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น ตอนที่เกิดวิกฤตแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะก็ไม่ได้มีเรื่องของการไม่เห็นกันไม่เห็นตรงกันหรืออย่างไรก็ได้นั่งคุยกันในทุกๆขั้นตอนนะคะ